Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย วีรกรรมปราบฮ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานมิตรภาพไทยลาว ในโอกาสนี้ขอนำทุกท่าน สู่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองหนองคาย สถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดหนองคาย สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 10 ถนนศูนย์ราชการ ตำบลหนองกำเกาะ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย มีพื้นที่ 607.5 ตารางกิโลเมตร อาณาเขต ทิศเหนือ ติดนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ติดอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี และอำเภอสะไค ทิศตะวันออกติดอำเภอโพนพิสัย และอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันตกติดอำเภอท่าบ่อ โดยมีนายพัฒนาปู่วัง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งเป็นผู้บริหารที่มุ่งเน้นการทำงานในเชิงนโยบาย ให้คำปรึกษาแนะนำ ส่งเสริมสนับสนุนและจัดการศึกษาให้แก่คณะทำงานในองค์กร ซึ่งประกอบด้วย ข้าราชการครู2คน บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ1คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน2คน ครูผู้สอนคนพิการ10คน ครูประจำกลุ่มประกาศนียบัตร5คน ครูกศน.ตำบล31คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน1คน บรรณารักษ์อัตราจ้าง2คน ครูโปรแกรมภาคภาษาอังกฤษ EP 1คน คณะกรรมการสถานศึกษาจำนวน9คน เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกศน.ตำบลจำนวน16แห่ง ซึ่งเป็นหน่วยจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด จัดตั้งโดยชุมชน มีคณะกรรมการกศน.ตำบล คณะกรรมการศูนย์การเรียนชุมชน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนในชุมชนมาเรียนรู้ร่วมกัน โดยเชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยจัดให้มีครูกศน.ตำบลละ2คน เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีข้าราชการและครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เป็นผู้กำกับและสนับสนุนการจัดกิจกรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง วิสัยทัศน์ในการดำเนินงาน ส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อัตลักษณ์ เรียนรู้เพื่อพัฒนารักษาสุขภาพ เอกลักษณ์ ร่วมแรงร่วมใจใฝ่พัฒนาการศึกษา ปรัชญาคิดเป็น โดยมีพันธกิจดังนี้ 1. จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีคุณภาพ เพื่อยกระดับการศึกษา สมรรถนะในการเรียนรู้ และการแก้ปัญหา พัฒนาอาชีพ คุณภาพชีวิตและสังคม และมีความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม 2. ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วม ในการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของภาคีเครือข่าย ทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียน 3. พัฒนาสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษา และส่งเสริมการมีเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 4. พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้สามารถดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ส่งเสริมการสร้างจิตสำนึก รณรงค์ส่งเสริมการดูแลสุขภาพของประชาชนและนักศึกษา โดยมีการประสานความร่วมมือ รวมทั้งการดำเนินงานจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย กลยุทธ์การบริหารสู่ความเป็นเลิศ ได้ดำเนินการบริหารแบบมีส่วนร่วมในรูปแบบภาคีเครือข่าย จัดให้มีข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหาร กำหนดจุดมุ่งหมาย และเป้าประสงค์อย่างชัดเจน จัดทำแผนการดำเนินงาน ศึกษาและสำรวจความต้องการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย จัดหาแหล่งเรียนรู้เพื่อเป็นแหล่งการศึกษา ประสานภาคีเครือข่าย ร่วมจัดการศึกษาสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกกลุ่มเป้าหมาย หลักในการบริหารงานยึดหลัก 4 ป คือ โปร่งใส ประสิทธิภาพ ประโยชน์ และประหยัด กศน.อำเภอเมืองหนองคาย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามนโยบายสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ดังต่อไปนี้ 1. ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย เพื่อยกระดับการศึกษาให้สูงขึ้นดังนี้ จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จัดการศึกษาเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคภาษาอังกฤษ English Program โดยจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ปัจฉิมนิเทศนักศึกษา โครงการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการสอนเสริม ปรับพื้นฐานผู้เรียน กิจกรรมค่ายวิชาการ ค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ คอมพิวเตอร์ หลักสูตรระยะสั้น 50 ชั่วโมง และโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และฝึกให้ประชาชนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ทั้งส่งเสริมให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาให้สูงขึ้น เพื่อจะได้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ ที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข 2. ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อมุ่งเน้นให้ประชาชน กลุ่มเป้าหมายเข้ารับบริการได้อย่างทั่วถึง และเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคมและชุมชน ได้แก่ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนผู้รับบริการมีความรู้ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาชีพของบุคคลและกลุ่มบุคคล ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน โดยเรียนรู้งานอาชีพตามลักษณะของการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพในรูปแบบการฝึกทักษะอาชีพ การเข้าสู่อาชีพ การพัฒนาอาชีพ การพัฒนาอาชีพด้วยเทคโนโลยี เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงที่บูรณาการกับวิถีชีวิต โดยใช้กระบวนการคิดทำจำแก้ปัญหา และพัฒนาส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ สร้างเครือข่ายอาชีพแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ร่วมกันทำให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ฝึกทักษะอาชีพ ได้มีความรู้ ความสามารถ และมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจของตนเอง สามารถนำวิชาชีพไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองให้ดีขึ้น รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างเสริมความรู้ความสามารถของบุคคล เพื่อให้สามารถจัดการกับตนเองและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีความสุขตามสภาพ และมีความปลอดภัยในสังคม โดยมีสาระสำคัญเพื่อการพัฒนาทักษะพื้นฐานของบุคคล เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข จัดการเรียนรู้โดยบูรณาการองค์ความรู้ และกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ ในชีวิตประจำวันเข้าด้วยกัน มุ่งหมายที่จะเสริมสร้างความสามารถให้แก่บุคคลเพื่อมีทักษะชีวิตในการแก้ปัญหาเฉพาะด้านให้เหมาะสมแต่ละสถานการณ์ มีทักษะในการดำเนินชีวิตอยู่กับครอบครัว ชุมชนได้อย่างมีความสุข จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มุ่งให้ประชาชนได้รับการส่งเสริม การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน บูรณาการความรู้และทักษะการดำรงชีวิต รวมทั้งสอดคล้องกับขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ นำไปสู่สังคมที่เข้มแข็ง ประชาชนมีความเอื้ออาทรต่อกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นปรัชญา แนวทางการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติตนของประชาชนทุกระดับ ครอบครัว ชุมชน และระดับภาครัฐ กศน.อำเภอเมืองหนองคาย ได้ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี โดยได้นำมาจัดกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อบูรณาการให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเมืองหนองคาย ได้ดำเนินการจัดและส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน โดยการจัดนิทรรศการ และบริการห้องสมุดทั้งในและนอกสถานที่ โดยส่วนหนึ่งในห้องสมุดมีคอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล โดยใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีศูนย์ภาษาอาเซียน การให้บริการยืมสื่อ หนังสือ VCD โดยในแต่ละปีงบประมาณได้มีการพัฒนารูปแบบการให้บริการต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ เช่น โครงการห้องสมุด 3D ให้บริการสื่อในห้องสมุดประชาชน และกศน.ตำบล โครงการขับเคลื่อนกศน.ตำบลสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน โครงการรณรงค์ส่งเสริมการอ่าน โครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะ ทำให้ประชาชนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่หลากหลาย มีสื่อการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างพอเพียง และเหมาะสม มีที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้าน และสามารถรับรู้ข่าวสารในแหล่งข้อมูลใกล้ สะดวกต่อการศึกษาการเรียนรู้ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองหนองคายทุกคน ในการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษา ให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยการใช้กระบวนการศึกษาแบบเชิงรุก ในอันที่จะให้ประชาชนทุกคนได้รับโอกาสการศึกษาอย่างทั่วถึง และต่อเนื่องตลอดชีวิต กศน.อำเภอเมืองหนองคาย จึงได้มุ่งพัฒนาและจัดรูปแบบการศึกษาที่เหมาะสมสำหรับประชาชนอย่างแท้จริง ณวันนี้กศน.อำเภอเมืองหนองคาย จึงเป็นอีกหนึ่งกลไกในสังคม ในการระดมพลังภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้แก่ประชาชนทั้งมวล เพื่อที่จะได้รับการศึกษาตลอดชีวิต ก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะพัฒนาสังคมไทยให้ก้าวหน้าสืบไป